การดัดท่อทองแดง เครื่องมือดัดท่อทองแดง 1. ตัวเรือนเครื่องดัดท่อ ซึ่งจะมีตำแหน่งบอกองศาจาก 0 ถึง 180 องศา 2. การโยกดัดท่อ จะมี mark บอกตำแหน่ง R และ L ในการดัดท่อ หากต้องการดัดท่อจากซ้ายไปขวา ให้ตั้งเครื่องมือดัดท่อไว้ที่ตำแหน่ง R ต่อไปจะแสดงวิธีการดัดท่อโค้ง 90 องศาจากซ้ายไปขวา ดังนี้ นำท่อทองแดงขนาดที่ต้องการดัด วัดระยะที่ต้องการดัด สมมุติต้องการระยะท่อจากปลายท่อด้านซ้ายมาถึงโค้ง 90 องศา นำท่อทองแดงที่วัดระยะแล้วมาสอดเข้าไปในเครื่องมือดัดท่อ ให้ท่ออยู่ในตัวล็อกท่อ เลื่อนท่อทองแดงให้เส้นที่มาร์กไว้ตรงกับตัว L เสร็จแล้วดึงก้านโยกให้เลขศูนย์ของก้านโยกมาตรงตำแหน่ง 90 องศาของตัวเรือน เสร็จแล้วปลดท่อออกจากเครื่องมือดัดท่อ นำท่อที่ดัดแล้วมาตรวจเช็ค จะได้โค้ง 90 องศาตามที่ต้องการ หากต้องการดัดท่อจากขวาไปซ้าย ให้ทำตามขั้นตอนเดิมทั้งหมด เพียงตำแหน่ง mark ท่อทองแดงตรงกับตำแหน่ง R ของตัวก้านโยก